เก็บตัวนะครับ ข้อ2ครับ ถ้า y แปรผันตรงกับ ax ลบ2นะครับ ถ้า y แปรผันตรงกับ ax ลบ2เมื่อ a เป็นค่าคงตัว o ข้อนี้ก็บอกว่า a เนี่ยเป็นค่าคงตัวก็คือเท่าเดิมตลอดกาล ไม่ใช่ตัวแปรแต่เป็นค่าคงตัวตัวหนึ่งไม่รู้เลขอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเศษส่วนอาจจะเป็นค่านิยม นะแต่ไม่ใช่ตัวแปรนะครับ ถ้า x เป็น5เมื่อ y เป็น3ครับ และ x เป็น6เมื่อ y เป็น4โอ้โหให้มาตั้ง2คู่นะคู่แรกคือถ้า x เป็น5นะครับ y จะเป็น3และอีกคู่หนึ่งนะครับ คือ ถ้า x เป็น6 y จะเป็น4น้องๆครับ ตรงนี้เนี่ย เรามี2คู่สังเกต2คู่เพื่ออะไรไหมเพราะเดี๋ยวเราจะตั้งสมการเดียวไม่ออกแล้ว เพราะเดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนเครื่องหมายการแปรผันเป็นเท่ากับ k เดี๋ยวเราจะติด2ตัวแปรตัวแปรหนึ่งคือ k อีกตัวแปรหนึ่งคือ a เราจะติด2ตัวแปร เราจะติด2ตัวแปร น้องๆครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น เป็นตัวนะ y เท่ากับ k คูณกับวงเล็บเปิด ax ลบ2พี่ขอเรียกมันว่าสมการที่1โจทย์ข้อนี้ถามอะไรโจทย์ข้อนี้ถามว่าจงหาค่า a และค่าของ x เมื่อ y เท่ากับ6โอ้โหถาม2คำถามคำถามแรกคือ a เป็นเท่าไหร่ คำถามที่2คือ x เป็นเท่าไหร่ถ้า y เป็น6น้องๆครับเดี๋ยวน้องจะพบกับการแก้สมการ2ตัวแปร นะครับซึ่งตอนนี้น้องยังไม่มีอาจจะยังไม่มีความคิดรวบยอดแต่น้องน่าจะมีเซนส์ เซนส์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาซื้อได้ มันมีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเรามาดูนะครับว่าใครจะมีเซนส์ทางคณิตศาสตร์สูงบ้าง น้องครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแทน x เท่ากับ5เนี่ย y เท่ากับ3เนี่ยนะ แทนลงไปในสารที่1แทน x เท่ากับ5 y เท่ากับ3ลงไปในสารที่1ครับบอส semicolon อ่านแล้วจะได้ น้องครับแทน y y เป็น3ครับกลายเป็น3เท่ากับ k ไม่รู้ คูณด้วย a ไม่รู้ x คือ5ลบด้วย2เนี่ยครับน้องมันค้าง2ตัวแปร นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงต้องให้ x กับ y มา2คู่ เพราะมันค้าง2ตัวแปรไม่ต้องตกใจเดี๋ยวน้องจะหามันได้ทั้ง2ตัวแปร เพราะเดี๋ยวน้องจะมี2สมการ เห็น ตรงนี้กลายเป็นอะไรครับ บอส3เท่ากับอะไร k คูณด้วยวงเล็บ a คูณ5ได้ 5a ลบด้วย2พี่ขอเรียกสมการนี้ว่าสมการที่2ด้วยกันเพราะตะกี้พี่เรียกว่าสันที่1แล้ว ตอนนี้นะครับ สมการที่2เนี่ยเกิดจากการแทน x เป็น5แทน y เป็น3ทีนี้เอาใหม่ พี่จะขอแทน x เป็น6แทน y ด้วย4ลงไปในสันที่1คล้ายกันเลย ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วขั้นต่อไปจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดู กลายเป็นแทน x เป็น6แทน x เป็น6 y เป็น4ลงไปในสมการที่1ลงไปในสมการที่1น้องๆครับก็จะกลายเป็น y y คืออะไรครับ4เท่ากับ k คูณด้วย a คูณด้วย x แล้วก็ลบด้วย2ทำความเข้าใจครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น4เท่ากับ k a คูณ6ได้อะไร 6a ลบด้วย2พี่เรียกว่าสมการที่3น้องๆครับ ทีนี้นะครับเราเห็นว่า เราได้มาแล้วนะครับแต่เรามี2ตัวแปร น้องๆครับนี่แหละครับเป็นจุดต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดที่พี่บอกครับว่าจริงๆเนี่ยเราสมควรเรียนเรื่องระบบสมการเชิงเส้นก่อนแล้วเราค่อยมาเรียนเรื่องนี้แต่ว่าหลักสูตรไม่เป็นอย่างนั้นครับหลักสูตรให้เราเรียนเรื่องการแปรผันก่อนเราจะต้องปรับตัวให้ได้ ปรับตัวให้ได้ โอเคนะครับน้องๆครับทีนี้เนี่ยขั้นต่อไปนักคณิตศาสตร์ จะแก้ยังไงนะครับเขาก็จะสังเกตว่าสมการที่2เนี่ยมีตัว k คูณกับวงเล็บอยู่ และ ตัว k คูณกับวงเล็บอยู่ในสารที่3ด้วย น้องๆครับ ความคิดรวบยอดเนี่ยที่เราต้องใช้ ในข้อนี้นะครับก็คือการเอาสมการเนี่ยมาบวกลบคูณหารกัน นะครับเอามาบวกลบคูณหารกันแล้วมันจะบวกลบคูณหรือว่าหารล่ะนะครับน้องๆครับตรงนี้เนี่ยให้น้องๆเนี่ย นึกดูนะครับว่าถ้าพี่เอาตัวนี้นะครับไปหารด้วยตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นลองนึกดู ถ้าคำตอบในใจของน้องคนใดตอบว่า K ก็จะตัดกันได้ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ K ก็จะตัดกันได้ น้องๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำขั้นต่อไปคือพี่ต้องพยายามเอาตัวนี้มาหารตัวนี้ แต่ความคิดรวบยอดที่พี่ได้ให้น้องก็คือน้องครับคือการเอาทั้งสองด้านมาหาร น้องนึกดูนะเลข3เนี่ยมันเท่ากับตัวนี้ เลข4เนี่ยมันเท่ากับตัวนี้ ถ้าพี่เกิดเอาตัวนี้ตั้ง แล้วพี่ก็ส่วนหรือหารด้วยตัวนี้ มันก็ต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรครับเป็นตัวตั้งเลข3เป็นตัวตั้ง หารด้วยเลข4ถูกไหมเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเท่ากับเลข3และไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเท่ากับเลข4ความคิดรวบยอดที่นักคณิตศาสตร์ใช้คือการเอาสมการสองสมการมาหารกันเอามาหารกันแล้วเดี๋ยวตัวแปรจะหายไปตัวหนึ่ง จึงกลายเป็นนำสมการที่2ตั้งหารด้วยสมการที่3ถ้าเทียบกับตอนเปิดเทอมแล้วเนี่ยน้องๆครับนี่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากแล้วนะสำหรับตอนเปิดเทอม โจทย์นี้เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่ถือว่ายากครับ ไม่ต้องห่วงเนี่ย น้องได้เรียนรู้ก่อนและน้องก็จำว่าคิดยังไงคณิตศาสตร์มันเข้าใจจำนะแล้วก็สามารถประยุกต์ได้น้องครับแบบนี้อ่านว่าสารที่2หารด้วยสารที่3จะได้ ด้านซ้ายของมันคือ3หารด้วยด้านซ้ายของสมการที่3ก็คือ4เท่ากับด้านขวาของมันคือ k คูณด้วย 5a ลบ2ทำความเข้าใจครับ หารด้วย ด้านขวาของสารที่3คือ k คูณด้วย 6a ลบ2ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการแก้สมการ โดยการคูณไขว้ ให้เวลาน้อง2นาทีลองแก้ดูครับต่อนะครับน้องๆครับขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการคูณไขว้เป็นไงเราได้ค่า a หรือยัง3คูณด้วยวงเล็บ 6a ลบ2นะครับมีค่าเท่ากับ4นะครับคูณด้วย 5a ลบ2นะครับ น้องๆครับทีนี้เราก็ใช้คุณสมบัติการแจกแจง 3คูณด้วย 6a นะครับได้ 18a 3คูณด้วยลบ2ได้ลบ6ครับ เท่ากับ4คูณด้วย 5a ได้ 20a 4คูณด้วยลบ2ได้ลบ8ย้ายลบ8ไปด้านซ้ายนะครับกลายเป็นลบ6บวกด้วย8มีค่าเท่ากับ 20a ลบด้วย 18a น้องๆครับลบ6บวก8นะครับได้2เท่ากับ 2a เพราะฉะนั้นนะครับ a จึงเท่ากับ1ได้ a เป็น1นะครับน้องๆครับพอได้ a เป็น1เนี่ยยังไม่จบนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ค่า k เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาค่า k นะครับโดยการแทน a เนี่ยเท่ากับ1 a เท่ากับ1นี่คือคำตอบแรก แต่เราไม่ต้องการแค่นี้ใช่ไหมครับเราต้องการ2คำตอบ น้องๆครับเดี๋ยวพี่หาค่า k ออกมานะครับหาค่า k ออกมา เตรียมตัวนะ